หลังจากการรับแจ้งเหตุโทรมเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีที่เกิดขึ้นที่ย่านฝั่งธนบริเวณกลางซอย สมเด็จพระเจ้าตากสิน สิบแปด แขวงบุคโลเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร ณ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางตำรวจได้รับการตรวจสอบและสืบสวนเหตุการณ์นี้อย่างละเอียด จากการสืบสวนพบว่ามีกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด ห้า คน ซึ่งประกอบด้วยนาย เอ นาย บี นาย ซี และนาย ดี ที่ได้ร่วมกันก่อเหตุโทรมเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีในลักษณะโทรมเด็กหญิงจริง โดยมีนายอนาวิน หรือนายคงสมบูรณ์ อายุ สิบเก้า ปี เป็นผู้ที่นั่งดูอยู่ในห้องพักของเด็กหญิงที่เป็นเหยื่อ หลังจากที่ตำรวจได้ติดตาม และเชิญตัวกลุ่มผู้ต้องหามาที่สำนักงานตำรวจภูธรบุคโล พร้อมผู้ปกครองกลุ่มผู้ต้องหาได้ยืนยันว่าได้ร่วมก่อเหตุตามที่ได้รับแจ้งและตั้งใจจะรับผิดชอบต่อการกระทำของพวกเขา ฝ่ายสืบสวนตำรวจบุคโลจึงดำเนินการต่อไป ด้วยการจับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ต้องหา และนำสู่สำนักงานเพื่อทำการสอบสวนอย่างละเอียดต่อไป โดยผู้ต้องหาจะถูกตัดสินตามกฎหมายให้เป็นที่ทราบต่อไป เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสียหาย และความเสียหายต่อชีวิตของเด็กหญิง อายุ สิบสาม ปี ซึ่งเป็นเหยื่อในการกระทำที่น่าอับอาย และไม่สมควรเราต้องเอาใจช่วยเหลือเด็กน้อย ที่ได้รับความเดือดร้อนในวันนั้น ความเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัย และความเป็นธรรมของสังคม ต้องมีอยู่ตลอดเวลาและเราต้องร่วมมือกันในการป้องกันและต่อต้านการกระทำอันไม่เหมาะสม และไม่มีเหตุผลอันมีอำนาจในชุมชนของเรา